สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ อ่ะครับพี่น้องกะพามาเบิงบ้านนะครับ โมเดิร์นด้านหลังนะครับพี่น้อง นี่สามหลังนะครับ ก็คือหลักๆ ก็คือหลังหนึ่งน่ะจะเป็นออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศเพื่อแพ็คของรับออเดอร์ แล้วก็ส่งจัดส่งนะครับ ของที่ระลึกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่พ่อๆ แม่ FC ได้สั่งเข้ามานั่นแหละครับ ที่บ่าวโทนนั่งเขียนทุกมื้อนี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าออฟฟิศนี่เสร็จเรียบร้อยก็จะมีโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ ไว้รับออเดอร์ แล้วก็เครื่องปริ้น มีโต๊ะนั่งทำงานอีหยังแบบสะดวกสบายขึ้นนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดงานแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับพี่น้อง ส่วนคนที่เบิ่งในคลิปแล้วบ่ฮู้ว่าจะติดต่อบ่าวโทนทางใด ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อบ่าวโทนก็จะมี Facebook นะครับ หลักๆ เลยก็คือ Facebook นะครับ แล้วก็ Facebook นี่ต้องทักข้อความเข้ามานะพี่น้อง เนี่ย เฟซนี้เลยนะครับ เฟซบ่าวโทนคือเฟซนี้เลยนะครับ บ่าวโทน มีผู้ติดตาม 10,000 นะ กดติดตามมานะครับพี่น้อง แล้วก็ทักข้อความมานะครับ เพราะว่าเพื่อนเต็มครับ เพื่อนเต็มนะครับเนี่ย และทุกๆ นาทีก็จะมีพ่อๆ แม่ FC ทักเข้ามาจังซี่แหละครับ บ่าวโทนนั่งมื้อนี้จนหลงว่าเจ้าของกินข้าวหรือยังแหม นั่งจนกรดไหลย้อนพี่น้อง มีวิธีป้องกันยังไงบ้างนะครับ หรือว่าวิธีรักษาแบบใดแน่นะครับ คือแม่หน่อยก็เอายาน้ำน่ะ ของอีหยังน่ะ กาวิสคอนอีหยังนั่นล่ะ เพิ่นมาให้บ่าวโทนกินเมื่อวานนะครับ ไอ้สี่ซอง เพราะว่านั่งลงเนี่ย นั่งด้นแม่นบ่พี่น้อง มันเหมือนกับมันดันขึ้นมานะครับ แล้วมันมาจุกอยู่ในหน้าเอิก จุกอยู่ในคอ แสบออกฮ้อน หายใจก็สิบ่ได้ แล้วบัดนี้พอกินยาลงไปแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเวลาเฮานอนจังซี่เหมือนมันไหลย้อนขึ้นมาฮอดคอนะครับ ก็เลยว่าอยากหาวิธีป้องกันหรือว่าวิธีรักษาที่เป็นแบบมาตรฐานนะครับ แต่ว่าบ่าวโทนเคยเป็นแต่กี้กินกล้วยสุกดูๆ มันก็ดีขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วการนี่คือ ช่องทางการติดต่อนะครับ ผู้ใดที่สนใจล่าสุดคือจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ก็คือกิฟต์เซตนะครับ กิฟต์เซต เซตนี้เลยพี่น้อง นี่ จะมีเสื้อนะครับ มีหมวก มีกระเป๋า กระเป๋าจะเป็นกระเป๋าผ้าร่มนะครับเนี่ย กระเป๋าผ้าร่มนะครับ แบบมีหูรูด มีสายรูดนะครับ แล้วก็มีเข็มกลัดนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งห้าอย่างนะครับ จะทำมา ตามที่ FC สั่งจองนะครับ ถ้าสั่งจองได้ตั้งแต่มื้ออื่นนะครับ พี่น้องจนถึงวันที่ 2จนถึงวันที่ 2 พฤษภานะครับ จองได้ทุกมื้อครับ เงินเดือนออกมาก็จังค่อยจองก็ได้นะครับ พี่น้องเพราะว่าเฮาสิบ่เฮ็ดจำนวนจำกัด แบบผู้ใดอยากได้จองเข้ามาคือได้ทุกคนครับ ไม่มีหมดจนกว่าจะถึงวันที่ 2 หลังจากวันที่ 2 ปิดจองแล้วเฮาจะสั่งทางร้านจัดทำตามจำนวนจองนะครับ จองเข้ามา100ชุดก็เฮ็ด100ชุด จองเข้ามา200ชุดก็เฮ็ด200ชุดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น gift set ที่จัดทำครั้งแรก และครั้งเดียวสำหรับชุดนี้นะครับ
เสือตัวเจ้าบะ
ก็คือชุดละ 999 นะครับ ชุดละ 999ส่งฟรีครับพี่น้อง 999ส่งฟรีนะครับ สีสั่งจักชุดก็ได้ครับ และก็ทุกชุดจะมี run number นะครับ จะมี run number เนี่ย ติดต่อทางนี้ครับ หน้าเฟซนี่เลยบ่าวโทนนะครับ นี่ หรือว่าผู้ใดบ่เล่นเฟซแต่เล่นไลน์ add ID ไลน์มาครับ add ID ไลน์มานะครับ TONY 252930 ครับ TONY 252930 นะครับ นี่คือติดต่อเรื่องเสื้อเรื่องมาลัยหรือว่าเรื่องอาหารเสริมกูตานะครับ ของกังนำผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามบ่าวโทนได้ครับก็รายละเอียดจะอยู่ในข้อความทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะส่งรายละเอียดให้เบิ่งแล้วก็เรื่องไปพ้อเปิดพ้อเฟซนั่น เปิดพ้อเพจนี่ แล้วบ่มั่นใจบ่กล้าโอน เบิ่งหมายเลขบัญชีครับ หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับ ของชนธนัทบุรกรนะครับ หมายเลขบัญชีต้องเป็น 333-419-3137 เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นหมายเลขบัญชีอื่นห้ามโอนนะครับ หรือว่าทักมาสอบถามได้ครับพี่น้องแล้วก็วิดีโอคอลเบิ่งก็ได้ว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า เอ้า โอ้ยผู้ใดล่ะนี่ มาตั้งแต่ตอนใด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะบัง
ตกใจเหมือด หันไม่เห็นตกใจเหมือดว่า โอ้ย
อย่าเพิ่ง
นี่ครับ นี่คือด้านบนนะครับ จะเป็นดาดฟ้าครับ ตอนนี้คือให้ทำเป็นพื้นเดียวนะครับสามหลังต่อกันครับพี่น้องสิเป็นดาดฟ้าใหญ่สามารถเตะตะกร้อหรือว่าเตะบอลได้เลยนะครับ นี่เป็นหลังใหญ่นะครับ ดาดฟ้าจะต่อกันนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละห้องเฮาอยู่ติดกันนะครับบ่ห่างบ่มีพื้นที่ห่างนะครับเฮาก็เลยเชื่อมต่อดาดฟ้านะครับ ให้เป็น
เขาสิบ่กระโดดหากัน
หลังเดียวกันบ่ต้องกระโดดครับย่างเลยสิเป็นพื้นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถที่สินอนได้ประมาณ700คนนะครับข้างบน
อีหลีอีหลี
<laughs> มามื้อขึ้นบ้านใหม่นี่สามารถนอนด้านบนนี่ได้ 700 คนนะครับ <laughs> อีหลีบ่ปะนางวะ
700 คน สิบ่รู้บ่
พู้นพี่น้อง ตูหลูนอนถ่าอยู่ ถ้าเพิ่นอยู่นี่แนมไปนี่สิเห็นเลยเด้ สินอนถ่าอยู่ข้างกองเฟืองขาวๆ นั่นล่ะ แต่มื้อใดเพิ่นบ่อยู่แนมไปสิบ่เห็นนะ แล้วก็ไปย่างหาก็บ่เห็น
แม่นอยู่
นี่ แบบนี้แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ไปไสครับ มื้อวานไปนำอยู่กองเฟืองพุ้น แล่นนำก้นเลยเด้
เนาะ
เออ แต่กี้ไปนำนี่ต้องอุ้มมาเด้
บ่
เดี๋ยวนี้พอแต่ไปนำ ได้ยินเสียงปุ๊บกระโดดลงกองเฟืองแล่นนำก้นเลย
คิดถึง คิดถึง
เออ เพิ่นขึ้นฮอดครับ เพิ่นไปกองเฟืองพุ้นไปล่าหนูนะ แล้วเพิ่นก็บ่กลับมาอยู่มื้อหนึ่ง
บางอันนี้เพิ่นสิบ่เฮ็ดหลังคา เห็น FC ว่าเป็นตาเฮ็ดหลังคาคลุมอยู่เด้
คือต่อไปเฮาก็ต้องต่อออกไปอยู่แล้ว หลังคาหม่องนี้เฮาต้องต่อให้มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือเบิ่งแล้วมันยังอีกหลายอย่างที่เฮาต้องปรับ เพราะว่าต้องรอให้ตัวนี้เสร็จ ถ้าหลังจากที่สามหลังนี่เสร็จแล้ว เฮาสิฮู้ว่าอันใดต้องขยับ อันใดต้องขยาย อันใดต้องเคลื่อน อันใดต้อง
อาจสิบ่เฮ็ดเอาเจาะแค่คลุมอันนั้น
แม่น คือตัวนี้นี่เฮาอาจจะขยับเข้ามาอีกก็ได้ หรือว่าขยับออกไปอีกก็ได้ แล้วว่าคือมันสิมีกำแพงขึ้นมา แล้วกำแพงมันสิอยู่ระดับใด แล้วพื้นที่ด้านหลังมันสิเหลือหลายส่ำใด แล้วเฮาสามารถเอาถังน้ำไปวางได้บ่ หรือว่าสิไปวางพุ้น ถ้าวางนี่มันสิขวางบ่
ถังอันใด
นี่แหละ
มันย้ายได้
เอาย้ายได้แล้วเนาะ เป็นหยังมันสิย้ายบ่ได้
หรือว่าตั้งจังซี่ก็ต้องตั้งจังซี่ตลอดเลย
บ่แหล้ว คือถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดกำแพงแล้วพื้นที่เนี่ย มันเหลือหลายแม่นบ่ เฮาเทพื้นเทหยังแล้ว เฮาสามารถที่จะย้ายถังน้ำถังนี้เนี่ย ไปเก็บไว้ด้านหลังก็ได้ เพื่อที่สิให้มันมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น ตัวนี้นี่เฮาก็ตัดต่อท่อใหม่ เดินท่อใหม่ เฮ็ดได้หมด
แม่นอยู่เนาะ
อยู่ที่ความเหมาะสม ตอนนี้คือเขาตั้งเพื่อที่จะเบิ่งว่าสามารถดึงน้ำจากซัมเมอร์ตัวนั้นมาใส่สามหลังนี้ได้บ่ นี่คือเขาต่อเพื่อที่จะทดสอบว่าน้ำมันมาได้ไหม แล้วสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า แค่นั้น แต่ว่าความที่สิเอาไว้แบบถาวรน่ะ ยังบอกบ่ได้ดอก เพราะว่ารอให้บ้านนี่เสร็จก่อน
อันนี้ยับได้เนาะ
สามารถขยับขยายได้ อนาคตเฮาบ่แน่ครับ เพราะว่าอาจสิเฮ็ดเป็นแท่งขึ้นไปก็ได้ บางทีนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเพิ่มต้นทุน อาจสิ 20,000 หรือ 30,000 นะครับ ต้นทุนในการเฮ็ดขาแท่งขึ้นไปแล้วเอาถังมาวางไว้ข้างบนนะครับ มันก็สะดวกสบาย ถ้าเกิดว่าไฟดับหรือว่าปั๊มบ่ทำงานจังซี่ มันก็ใช้น้ำได้ตลอด แต่ว่ามันก็มีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนั้นเนาะ ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้อง กะจังใดกะติดต่อเข้ามาครับ เฟซบุ๊กชายอิสระ โอ้ย บ่าวโทน
เห็นไหมแก
เฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากเบิ่งโฆษณานำครับ จังค่อยว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ